สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้นะครับ ก็มี FC นะครับผมพี่ๆที่อยู่ในโซนต่างประเทศนะครับผมสงสัยนะครับผมเอาอะไรไปหยอด ในน้ำยางทำให้มันแข็งได้ครับผมแล้ว วิธีการหยอดเป็นยังไงนะครับผม ใช้เวลากี่นาทีกว่ามันจะแข็งแล้วเวลาแข็งแล้วลองให้ผมยกขึ้นมาเป็นก้อนได้ไหม ช่างสงสัยนะครับผมจริงๆแล้วตัวผมเองเนี่ยก็มีการทำคลิปวิดีโอในการผสมน้ำกรดหรือน้ำส้มเนี่ยหลายครั้งแล้วครับผมแล้วก็พาไปหยอดที่ในสวนยางเนี่ยก็หลายคลิปหลายวิดีโอแล้วจริงๆสามารถไปหาชมย้อนหลังได้แต่ไม่เป็นไรครับผมเดี๋ยววันเนี้ย ผมจะคลายความสงสัยให้อีกครั้งหนึ่งครับผม ตัวที่ผมพามาผสมเนี่ยครับผมตัวเนี้ยมันคือน้ำกรดนั่นเองนะครับผมกรดซัลฟิวริกเรามาเจือจางกับน้ำครับผมเพื่อว่า ให้ฤทธิ์ของเขาเนี่ยไม่แรงจนเกินไปกรดตัวเนี้ยมันก็คือน้ำกรดที่เรารู้จักกันทั่วไปนั่นแหละครับผมเราก็เอามาผสมในอัตราส่วนที่เหมาะสมกับน้ำนะครับผมแล้วก็ กวนให้เข้ากันทิ้งไว้สักระยะหนึ่งเราก็พาไปหยอด <coughs> ในน้ำยางนะครับผมเราก็พาไปหยอดแล้วก็กวนกวนกวนครับผมทิ้งไว้สักพักหนึ่งเดี๋ยวน้ำยางเนี่ยมันก็จะแข็งนะครับผมทำไมต้องหยอดใช่ไหมครับเนี่ยครับเห็นไหมครับ ที่บ้านเริ่มครึ้มๆมาอีกแล้วครับผมเพราะว่าถ้าเกิดเราไม่หยอดน้ำยางเนี่ย เราอาจจะต้องใช้เวลาในการที่จะให้น้ำยางมันแข็งตัวเนี่ยหลายวันครับผมยิ่งช่วงเนี้ยเขาเรียกว่าน้ำยางมันเริ่มใสแล้ว อาจจะใช้เวลาในการแข็งตัวเนี่ย <coughs> บางทีก็2วันหรือ3วันนะครับผมแต่ว่าเราไม่สามารถ เสี่ยงได้ครับผมเพราะช่วงนี้มันเป็นหน้าฝนเราเลยต้องพา น้ำส้มก็คือที่ชาวสวนยางเรียกนะครับผมน้ำส้มเนี่ยไปหยอดในจอกยาง ที่มันเต็มๆ เพื่อกันความเสี่ยงจากฝนตกแล้วก็ให้น้ำยาง มันแข็งเป็นก้อนขี้ยางครับผมโอเคครับเดี๋ยว ผมพาไปหยอดเลยครับผมแล้วก็จะดูด้วยครับว่ามันใช้เวลากี่นาทีในการแข็งตัวแล้วเวลาหยอดเนี่ยมันเป็นยังไงกวนเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปชมกันครับ นี่ก็เป็นตัวน้ำกรดนะครับหรือน้ำส้มค่ายางนั่นเองนะครับผมที่ผมผสมไว้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมก็จะเอาใส่ขวดเนี่ยครับผม3ขวดแล้วก็ ไปหยอดกันครับผม มาชมกันครับผม นี่เลยครับ อันเนี้ยคือจอกน้ำยางนะครับน้ำยางที่เรากรีดใส่เมื่อคืนนะครับผมตอนนี้มันก็เริ่มมีการแข็งตัวบ้างแล้วครับในส่วนหนึ่งครับผมอีกส่วนหนึ่งเนี่ยมันก็ยังไม่แข็งเห็นไหมครับ ไอ้ส่วนที่ยังไม่แข็งตรงเนี้ย มันต้องใช้เวลาเป็นวันครับผมแต่ตอนเนี้ยฝนกำลังมาแล้วครับโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มเลยเราจะเอาน้ำกรดหรือน้ำส้มเนี่ยแหละครับผมน้ำส้มค่ายางเนี่ยครับหยอด เข้าไปใน น้ำยางครับผมแล้วก็กวน แล้วมาดูครับมันจะใช้เวลากี่นาทีกว่ามันจะแข็ง เราก็หยอด ประมาณนึงครับ กะกะเอาครับผม แล้วก็กวนครับทำการกวนนะครับ กวนให้น้ำยางกับขี้ยางเขาเข้ากันดีเห็นไหมครับพอเราหยอด น้ำส้มหรือน้ำกรดลงไปปุ๊บเนี่ยเขาก็จะมีการเซตตัว เริ่มแข็งตัวทันทีเลยใช่ไหมครับเห็นไหมครับนี่ครับเริ่มเป็นก้อนแล้ว เดี๋ยวทิ้งไว้สัก พักหนึ่งครับผมเดี๋ยวเขาก็จะแข็งครับผม ทีเนี้ยเวลาเขาแข็งปุ๊บเนี่ยต่อให้น้ำฝนลงยังไงปุ๊บเราก็ได้ขี้ยางครับไอ้ก้อนขี้ยางเขาเนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ เนี่ยครับผมอันเนี้ยคือจอกเมื่อคืน จอกเมื่อวานที่ผมมาหยอดน้ำส้มไว้ เวลาเขาแข็งปุ๊บเนี่ย ครับเวลาเขาแข็ง มันก็จะออกมาเป็นก้อนแบบนี้ครับผม เป็นก้อนแบบนี้ เนี่ยคือก้อนน้ำยางพาราครับที่เราได้หยอดน้ำส้มเข้าไป มันจะเป็นลักษณะแบบนี้เลยครับผม มันจะใช้เวลาประมาณสัก20 นาทีหรือ30 นาทีก็แล้วแต่ความ ใสความเข้มข้นของน้ำยางครับ ประมาณนี้ครับผม อันนี้เราได้หยอดลงไปสักเมื่อกี้สักแป๊บหนึ่งแล้วนะครับทีนี้เรามาดูครับ เนี่ยเริ่มแข็งแล้วครับผม โอเคทิ้งไว้เดี๋ยวเรามาดูครับว่ากี่นาที เดี๋ยวเรามาดูอีกจอกนึงครับจอกนี้ยังไม่ได้หยอดเหมือนกัน เห็นไหมครับว่ามันจะใสเนี่ยครับผม ก็หยอดลงไปเลยครับ แล้วก็กวนครับผม ลักษณะเดียวกันเลยใช่ไหมครับ เนี่ยครับ ก็รอประมาณสัก นั่นแหละครับสักพักหนึ่งอย่างที่ผมบอกนะครับผมเดี๋ยวเขาจะแข็งตัวครับ แล้วก็ก้อนขี้ยางที่เราทำเสร็จแล้วเราควักออกจากจอกเราก็จะตั้งไว้โคนยางครับพอถึงเวลาเราก็จะมาเก็บมันก็จะเริ่มแห้งครับ เนี่ยครับผม มันจะเริ่มแห้งแบบนี้ครับผม แล้วก็เก็บพาไปขายครับ นั่นแหละครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับผม พามาให้พี่ๆได้รับชมครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับผม ก็น่าจะได้ความรู้กันบ้างนะครับผมไม่มากก็น้อยนะครับ ในเกี่ยวกับเรื่องสวนยางยางพาราครับผมแล้วก็ยังมีอีกหลายๆคลิปนะครับที่ผมเคยทำไว้แล้วครับผมถ้าสงสัยอยากให้ผมทำอะไรเพิ่มอีกเนี่ยก็ แจ้งเข้ามาได้เดี๋ยวผมจะมาทำให้ดูอีกครับผมวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ